นักเรียนชั่วโมงสุดท้ายของมินิแล้ววันนี้เมื่อคืนมีเล่นเกมดึกไปหน่อยดีไม่ดีห้ามทำตามนะคะส่วนใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยจะพยายามคะแนนจากการส่งงานของนักเรียนที่จะเอามารวมให้หมด ส่วนใครที่ใครที่ผ่านแล้วเต็มสิบห้าจะเก็บให้เป็นแต้มบุญในการสอบ midterm ละกันอย่าคิดว่ามันไม่แฟร์นะคะแนนที่เราส่งงานเนี่ยมันมีค่าเก็บไว้เป็นแต้มบุญเอางี้ดีกว่าเรียนนักเรียนเป็นเหมือนเยาวรุ่นเวลาพูดอะไรเนี่ยเราบอกนักเรียนว่านักเรียนอย่าทำอันนี้นักเรียนมักจะทำแต่ถ้าสมมติว่าบอกว่าให้ทำนักเรียนก็ไม่ค่อยทำ mynick จะบอกว่านักเรียนคะอย่าเปิดกล้องนักเรียนอย่าเปิดกล้องค่ะเดี๋ยวตามประเพณีของเรานะก่อนที่เราจะเรียนมีเกมมาให้เล่น See Saw Scene ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันพิจารณาส่วนหนึ่งของรูปว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับเหตุการณ์อะไร ภาพที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าภาพเกี่ยวกับอะไรคะ
กินพิซซ่า
อ่ะลอง อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะว่าเห็นพิซ
ไม่เห็นพิซซ่ามิตร
อ่ะรูปนี้เฉลยค่ะกำลังกินพิซซ่ากับอะไร
แม่กับเด็กน้อยอ่ะมิตร
เด็กน้อย
เออ เอา
จักรยานเหรอ
ขี่
เป็น
มิส
ม้าก้านกล้วย
กีฬา เดาให้ว่ามันเป็นกีฬาไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะคะต่อไป
สเก็ตบอร์ด บาสบอกแล้วถูกด้วยเนี่ย
อ่ะภาพนี้
ประยุทธ์ตอนเด็กครับ
ลุงตู่ลุงตู่
ประยุทธ์เฉย
เฮ้ยใช่หรือเปล่าคุณฟันธงหรือไม่ว่าฟัน
ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เฉลยค่ะนายกของเราทุกคนนะคะเนาะอ่ะภาพนี้
แนนโนแนนโนครับ
อ๋อเฮ้ย
แนนโนเต้นระบำ
เก่งมากไอคนนี้กำลังเป็นอะไรนั่นแหละว่ามันเบื่ออะไรเกือบถูกแล้ว
อาหารแบบนี้
ผักก็มิตร
เด็กมันเบื่อผักอ่ะเดี๋ยวมีทบทวนให้โครงสร้างการทำงานโปรแกรมแบบเรียงลำดับนะกับเนี่ยจะใช้แค่สองฟังก์ชัน ฟังก์ชัน print input เท่านั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันการทำงานของโปรแกรมกันมีเยอะมากมายเลยนะตัวแปรของมันอะแต่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเนี่ยเออเรียนแค่นี้พอนะคะมันต้องเรียนเยอะมันจะงงเนาะนี่ก็งงไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วเราไม่มีการบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โครงสร้างการทำงานแบบเลือกทำถ้านักเรียนเจอคำว่าเลือกทำปุ๊บมันก็จะมาควบคู่กับว่าเงื่อนไขเราจะใช้เพียงแค่สองฟังก์ชัน if if ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ค่ะค่ะมิส
if else แปลว่าอะไรลูกอ่ะฉันบวกคะแนนให้ดีกว่าแต่อะไรนะคะใช่ไหม
ข้าว ไม่ใช่แหละ
เสียงใครคะบอกชื่อมิตรแล้วมิตรบวกให้ใช้ทวีตแล้วก็นอน แบ่งได้ทั้งหมดสามรูปแบบ single selection ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร single แปลว่าอะไร single แปลว่าเดี่ยว
เดี่ยวหนึ่ง
selection แปลว่าอะไร
ถ้าเลือกครับ
ทางเลือกทางเลือกเดียวนั่นเองนะคะมีทั้งหมดสามรูปแบบคือ single selection นะคะ double selection แล้วก็ multiple selection นะคะจะมาเรียน single selection กันนั่นถ้าหากว่ามีแค่หนึ่งเงื่อนไขเราจะใช้แค่ if เท่านั้น ให้นักเรียนเนี่ยเขียนผังงานแบบ single selection เดี๋ยว mynick จะทยอยให้นักเรียน share screen ส่งนะลูกทำใน Word ก็ได้หรือ iPad แล้วนักเรียนก็ทำยังไงก็ได้ให้สามารถ share screen ส่ง mynick ได้เสร็จยังมีใครยังไม่เสร็จเปล่าแล้วนะ
เสร็จแล้วมิส
สามารถแชร์ขึ้นมาได้เลยค่ะดิฉันพร้อมบวกคะแนนให้พวกคุณแล้วสุดใครสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นมา เย็นนี้กินเค้กหรือไม่ด้วยวิธีเด็กอ้วนมาใครเสร็จแล้วแชร์ขึ้นมาเลยเอาโอเคปัวปังกะละมังหม้อนี่จะกินมาม่ามะนี่ถามนิกว่าเขียนให้ตัวเองจะกินโอ้ยพงพิริยาลูกเอ๋ยวันนี้จะกินมาม่ามะแชร์ขึ้นมาค่ะเร็วๆช่วยเก็บแต้มบุญ ลานูฟ้าวเลยฟ้าวเลยเหลือเวลาอีกเก้านาทีนะคะในการส่งงาน
ยี่สิบสองค่ะ
เอาไปเลยค่ะสิบหกเต็มสิบห้าลูกเอ้ย
เอ้ยผมต้องส่งอีกกี่งานนะสาม
ไม่ได้ยืมนิ้วนับงานสองงานเอ้ยเด็กชายทวินยังไม่เสร็จอีกเหรออ่ะโอเคค่ะปิดได้แต่หนูอาบแล้วนะคะฉันไม่เชื่อแกหรอกเอาความจริงมาล้อเล่นมีใครจะแชร์ขึ้นมาอีกไหมคะสามนาที
หนูค่ะมิสหนูค่ะ
ฟ้าวเลยฟ้าวฟ้าวเลยลูกลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะค่ะเจอกันอาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ